เดี๋ยวกันจะบอกให้นะ จานเนี้ยผักอ่ะ ดอกกระหล่ำอ่ะ1หัว 15 บาท แครอทนะคะ1หัว 2 ขีดได้นะ 10 บาท ที่การซื้อมานะคะ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง 1 กรัม ประมาณ 2 ขีดถึง 3 ขีดค่ะ 10 บาท 35 บาทค่ะ จานนี้กุ้ง 60 บาท <laughs> แพงหน่อยแพงหน่อย ค่ะ
รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดผักรวมใส่กุ้งสดค่ะ กุ้งสดกุ้งเด้งนะคะ นี่เลยค่ะ วิธีการทำกุ้งสดกุ้งเด้งนะคะ การลงไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักยังไงให้อร่อยเป็นเมนูที่ง่าย ๆ เป็นจานบ้านๆแต่ทำไมเราผัดถึงไม่อร่อย นี่เลยทำไมพอเวลาเราไปกินตามร้านอาหารทำไมเขาผัดแล้วน้ำซอสแบบเยิ้มๆผัดแล้วผักสีสวยจังทำไมพอเวลาเราผัดแล้วทำไมไม่เหมือนกับที่ร้านเขาผัด เอ๊ะอะหลายอย่างสงสัยในตัวเองอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่ก็เป็นผัดผักจานง่ายๆนะ แต่ทำไมผัดไม่เหมือน <laughs> ผัดสีไม่สวยทำไมน้ำมันไหลโจ๊กแย้งหลายๆคำถามนะคะ หลายๆความสงสัยนะคะ ก็ประดังประดาเข้ามาในหัวค่ะ วันนี้ค่ะ การจะมาแบ่งปันค่ะ วิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็มีความน่ากิน ผักนะคะ วันนี้ที่การใช้ค่ะ การจะเลือกใช้เป็นดอกกระหล่ำนะคะ15 บาทนะคะ การใช้ทั้งหัวเลย แครอทค่ะ 1 หัวค่ะ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งค่ะ 2-3 ขีดได้ 10 บาทค่ะ นี่เลย กุ้งสดกุ้งเด้งนะคะ ค่ะเพื่อนได้กุ้งมาปุ๊บ เอามาล้างมาแช่ทำเป็นกุ้งเด้ง แล้วก็เอามาแช่ฟรีซไว้เลยค่ะ พอเวลาจะเอามาใช้ก็สะดวกดีค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่เลยกระเทียมค่ะ วัตถุดิบค่ะมีเท่านี้ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่การใช้มาตลอดนะ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นผัดผักอย่างเงี้ยเขาต้องการไฟแรงๆผัดเร็วๆ สีถึงจะได้สวย การจะตวงน้ำซอสไว้ก่อนนะคะ การจะใส่น้ำซอสนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ สักประมาณ 3 ช้อนเลยค่ะ ผัดผักนะคะ ต้องใส่ซอสหอยนางรม เนี่ยค่ะ จะทำให้น้ำซอสนะคะเขามีความน่ากินนี่เลย แล้วเราก็จะมาเพิ่มความหอมค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ แค่1ช้อนพอนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 1 ช้อนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ สักประมาณ 5 ช้อนนะ 2 3 4 5 เนี่ยค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งมือใหม่ขนาดไหนนะคะ ก็สามารถผัดออกมาคือรับรองเลยค่ะ รับประกันเลยค่ะ รสชาติเขาจะไม่พุ่งโดดไปทางเดียวนะ เขาจะไม่เค็มปี๊ดไปเลยอะค่ะ <laughs> ชิมได้แอบชิมได้ โอเคค่ะ ของการนะคะ จะมีเค็มๆ แล้วก็มีหวานนิดๆประมาณนี้ค่ะ เตรียมน้ำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการผัดกันนะคะ ทำไมถึงเอามาลวก ผักของการที่เลือกใช้เนี่ยค่ะ เป็นผักแข็ง ถ้าไปผัดเลยอะคือต้องใช้เวลานานนะคะ ในการผัด ใส่เกลือนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดเตรียมค่ะ เตรียมน้ำเย็นไว้นะคะ การเอาน้ำแข็งค่ะมาโรยใส่ไว้นะคะ น้ำเย็นจัดค่ะ เอาไว้หยุดการสุกนะคะของผักนี่ค่ะ ปล่อยให้น้ำเดือดแบบพุ่งๆแบบนี้เลยนะคะ เอาผักที่แข็งที่สุดใส่ลงไปก่อนค่ะ นั่นก็คือดอกกระหล่ำนะคะ ค่ะ น้ำร้อนจัดค่ะ เอาผักนะคะ ลงไปลวกค่ะ ลวกประมาณไหนหลายๆคนถามอีกอ้าวถ้าลวกก็มาลวกประมาณไหนล่ะ กี่นาทีอะไรเงี้ยค่ะ ลวกให้ผักเขาแค่เปลี่ยนสี <laughs> ตอนลงไปอ่ะสีเขายังจืดๆชืดๆใช่ไหม เนี่ย พอลงไปปุ๊บสีเขาก็จะเข้มๆขึ้นแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ พอแล้วค่ะ แค่ว่าให้รู้สึกว่าอ้าวฉันโดนลวกนะ อะไรประมาณนี้ <laughs> ขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ แป๊บหนึ่งประมาณ1นาทีนะคะ เอาขึ้นแล้วก็ใส่น้ำเย็นค่ะ รอไว้เลย จริงๆแล้วอ่ะลวกพร้อมกันทีเดียวกันเลยก็ได้นะ ทั้ง3อย่างเนี่ย แต่ทีเนี้ยเพื่อความสวยงามแล้วก็แยกลวกทีละอย่าง อย่างแครอทนี่ก็เหมือนกันค่ะ ลวกให้เขาพอเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปผัดรวมกัน <laughs> สีเข้มขึ้นแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นค่ะ ลงไปน็อกน้ำเย็นไว้เหมือนกันค่ะ ท้ายสุดนะคะ เป็นหน่อไม้ฝรั่งค่ะ การชอบมากเลยอ่อนๆนะคะ ต้นหนึ่งเด็ดได้ประมาณ3ท่อนน่ะ เนี่ยค่ะ ให้หน่อไม้ฝรั่งนะคะเขาสีเข้มขึ้นนะคะ สีจัดประมาณเนี้ย โอเคค่ะ เอาขึ้นได้แล้วค่ะ เขาจะได้กลิ่นแบบกลิ่นเหม็นเขียวนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เราก็เอาผักทั้ง3ชนิดนะคะ มารอยรวมกันแบบนี้เลยค่ะ อ้าวนี่ค่ะ ผักรวมนะคะ นี่แค่ผักลวกสีสันก็น่ากินแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเอามาผัดใส่จุ้งด้วยนะ โอ้โหค่ะ ยกระดับความน่ากินขึ้นไปอีกค่ะ มาค่ะ มาถึงวิธีการผัดนะคะ ค่ะ กระทะนะคะ ใบเดิมค่ะ เอากระทะแห้งแล้วนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ หลังจากนั้นน้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่กระเทียมค่ะ ลงไปเจียว เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะคะ อ้าว กระเทียมเหลืองได้ที่นะคะ การจะแบ่งส่วนหนึ่งเก็บขึ้นไว้โรยหน้าค่ะ เพื่อความน่ากินนะคะ นี่เลย จุ้งค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ กุ้งสดๆนะคะ เห็นไหมคะ ดูความน่ากินของกุ้งนะ การซื้อมาแช่ไว้หลายวันแล้วค่ะ นี่เลย วิธีการทำกุ้งเด้งนะ เดี๋ยวการค่อย มีเวลาแล้วกัน เดี๋ยวการลงคลิปให้อีกทีดีกว่านะคะ ง่ายๆค่ะ ปกติแล้วอะกุ้งอะถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเราแกะแล้วเราล้างแบบปกตินะเราก็แช่ไว้ทิ้งไว้สักอาทิตย์นึงอะค่ะ เนื้อกุ้งอะเขาจะเละ แต่อันนี้นะคะเขายังเด้งๆอยู่เลยนะคะ ดูความน่ากินของกุ้งค่ะ กุ้งสุกสักประมาณ 70-80% นะคะ ใส่ค่ะ ใส่ผักนะคะ ที่ลวกลงไปค่ะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วน้ำซอสค่ะ นี่นะคะ รวดเร็วเลยค่ะ เร่งไฟแรงค่ะ แรงสุดเลยนะคะ ไฟแรงสุดเลยค่ะ สำคัญที่ไฟด้วยค่ะ ชิมรสชาติจ้ะ โอเคค่ะ ของกาญนะคะ ได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะคลุกเคล้านะคะ ให้น้ำซอสนะคะเขาเดือดเต็มที่ค่ะ แล้วก็พอค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ต้องผัดนาน เพราะว่าผักนะคะกุ้งเกิ้งอะไรสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ ปิดแก๊สจ้า นี่เห็นไหมผัดผักนะคะ แบบน่ากินน่ากินนะคะ น้ำซอสแบบข้นๆค่ะ ไปค่ะจัดจานพร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดผักง่ายๆนะคะ ให้น่ากินค่ะ นี่เลย ผัดออกมานะ นี่เลยได้อย่างใจสั่งเลยนะคะ น้ำซอสค่ะ ให้ดูน้ำซอสก่อนนะคะ เขาจะไม่ข้นไม่เหนียวจนเกินไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ไหลแบบโจ้งอ่ะ นี่เลยประมาณนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ ผัดง่าย ๆนะคะ จานง่ายๆอะค่ะ ผัดก็เหมือนร้านอาหารแล้วค่ะ ที่เราไปนั่งกินนะ สั่งผัดผักรวมมานี่เลย เสิร์ฟปั๊บโอ้โห หน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะ รู้ทริครู้เคล็ดลับ รู้วิธีการผัดง่าย ๆ ให้น่ากินแล้วนะคะ เหมือนนั่งกินที่ร้านเลยค่ะ แต่เราอยู่กันที่บ้านนะคะทำกินกันที่บ้านค่ะง่าย ๆนะคะ กุ้งค่ะ มีความเด้งมีความกรอบค่ะอ้าวนี่ค่ะ ง่าย ๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกาญจะบอกให้นะ จานเนี้ยผักอ่ะกะหล่ำอ่ะดอกกะหล่ำอ่ะ1หัว15 บาท หัวใหญ่หน่อยค่ะ แครอทนะคะ1หัวสักประมาณ2ขีดได้นะ2ขีดก็ประมาณ10 บาท ที่กาญซื้อมานะคะ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง1กรัมประมาณ2ขีดถึง3ขีดค่ะ10 บาท35 บาทค่ะจานนี้กุ้ง60 บาท <laughs> แพงหน่อยแพงหน่อย ค่ะ ประมาณนี้ค่ะง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ อร่อยง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ